กราบสวัสดีทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกับบทวิเคราะห์บอลกับทีมงาน Duballclub กันอีกครั้ง และสำหรับวิเคราะห์บอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงอยู่กันในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก คู่ระหว่างมังกรโล่เงินโปลิศเทโร พบกับเจ้าแมวพิฆาตนครราชสีมา เอฟซี ที่สนามบุญญจินดาสเตเดียมในเวลาหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทย สำหรับสถิติการพบกันมาห้านัดหลังก็เป็นทางนครราชสีมาที่เอาชนะไปถึงสี่นัดและเสมอกันหนึ่งนัด ไปดูกันต่อที่ด้านสภาพความพร้อมก่อนเกมกันนะครับสำหรับเจ้าบ้านโปลิศเทโรของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคทีมอันดับแปดลงเตะไปแล้ว สิบสี่ นัดชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ ห้า มี สิบเก้า คะแนน ส่วนผลงานเกมลีกล่าสุดบุกเสมอขอนแก่นยูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทำให้ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มาสภาพความพร้อมของทีมเกมนี้ไม่สามารถใช้งานชานุกูลกาลินที่ยังติดโทษแบนอยู่เพียงรายเดียว ขณะที่การจัดทัพในวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีผู้รักษาประตูเป็นสินทวีชัยหทัยรัตนกุลลงเฝ้า สี่แนวรับใช้เอกชัยสำเล เฉลิมศักดิ์อักขี ไอแซคฮอนนี่และสัญชัยนนทศิลาลงทำหน้าที่ สามมิดฟิลด์วางสิทธิโชคทัศนัย เลสลี่อับโบและสรวิทย์พานทองคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลาง และให้สามกองหน้าเจนพบโพคี มาร์คลองบี้บาโบ กับวูเกินยองลงเป็นสามสารแดนหน้าลาตะข่ายร่วมกัน ส่วนด้านสภาพความพร้อมทีมเยือนนครราชสีมา เอฟซี ของกุนซือเควินแบ็กเวลทีมอันดับ สิบเอ็ด ลงเตะไปแล้ว สิบสี่ นัดชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ หก มี สิบหก คะแนน ส่วนผลงานเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านชนะชลบุรีไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มาสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแกนหลักอยู่กันครบหน้า ขณะที่แผนการเล่นในวันนี้คาดเตรียมจัดมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีผู้รักษาประตูเป็นพิสารดอกไม้แก้วลงเฝ้า สี่แนวรับใช้วสันต์โฮมแสน อามานี่อากินันโด ชาลีครับและจตุรพัฒน์สัทธรรมลงทำหน้าที่ สองมิดฟิลด์รับวังพัชรพลอินทนีกับนพพลพลคำคอยปักหลักในแดนกลาง และให้สามมิดฟิลด์ลุกซิโรชัดทอง ไทรอนกุสตาโบกับมอร์แกนเฟริเออร์คอยปั่นเกมลุกสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าจอแดนเมเล่ที่จะหาจังหวะจบสกอร์ ทัศนะก่อนเกมคู่นี้ สำหรับเจ้าบ้านมังกรโล่เงินโปลิศเทโรยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ห้า เกมลีกหลังสุดคว้าคะแนนได้เพิ่ม สิบ แต้ม ส่วนทีมเยือนแมวพิฆาตนครราชสีมายังคงไร้ชัยในเกมลีก หก เกมติดต่อกัน แพ้ สี่ เสมอ สอง แต่เกมล่าสุดสามารถปลดล็อกคว้าชัยในนัดแรกได้แล้ว อย่างไรก็ตามหากเทียบศักยภาพของทั้งสองทีมแล้วค่อนข้างใกล้เคียงกัน แม้ฟอร์มเกมเยือนของนครราชสีมา สี่ เกมหลังสุดแพ้มารวดก็ตาม แต่สถิติการเจอกันมาก็ข่มเจ้าบ้านอยู่ตลอด ขณะที่เจ้าถิ่นเองก็ไม่แพ้ใครในบ้านมาแล้ว หก เกมรวดทุกรายการ ดูแล้วโอกาสแบ่งแต้มกันไปมีสูง ฉะนั้นเกมนี้ขอลุ้นเชียร์เจ้าบ้านโปลิศเทโรจะเปิดรังแบ่งแต้มกันไปในที่สุด ผลสกอร์ที่คาดไว้เสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลจากทีมงาน Duballclub ในวันนี้ และหากว่าข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นไปก็ต้องขออภัยทุกท่านมาด้วย และหากว่าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Duballclub กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทีมงาน Duballclub ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ